คุณเนี่ย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอน ไก่สิคำพี่น้อง มือนี้มี มีแขกพี่น้องเอ้ยแขกผู้มีเกิดเพิ่นมาหลินน้ำ เป็นหมู่กันนี่แหล้วบ่ได้พอกันเฮิงเติบพี่น้องเป็นเวลาอยู่ประมาณสองสามเดือนพุ่นแหละ มื้อนี้เพิ่นออกมาหลินน้ำอยู่หน้า แทนแทนแทนสิเป็นไผนอพี่น้อง นี่เด้อ สาวแววตากับสาวโบเด้อพี่น้อง สาวโบ
จะบอกเออ
สาวโบเอ้ยเอาน้องมานำสาวโบค่ะ
มา
น้องเพิ่นซื้อดีโอน้องเพิ่นเป็นตาฮักตาฮักเลยพี่น้อง
มาเนี่ยให้เด้อ
เพียงลูกเป็นเพียง
เพิ่นสิมาตำบักฮุงสู่กินคือเก่าบ่นี่
แพงแพงแพงลาตกเตียง
นี่อันนี้สาวแววตาเด้อ
ลาตกเตียงบ่ลูกโอ้ยไผเฮ็ดไผเฮ็ด ไม่คุณ
คิ้วขึ้นกับยางแน่หนาขาวอยู่
โอ้ยร้านที่นอน
อันนี้ อันนี้แห้งหนาดำเนี่ย อันอยู่แต่ทุ่งนาเด้อาบน้ำสาง <laughs> หนาก็เลยแดะ เพิ่นสิมาตำฮุงสู่กินพี่น้องเอ้ย อันนี้ซาแววตา รุ่นเดียวได้พี่น้อง อันเกิดหันข่อยเกิดวันจันทร์เพิ่นเกิดวันอังคารเกิดปีเดียวเดือนเดียวอีก อายุสหาปีซ้ำกันเนาะ ตำฮุงกินกับมะขา สมูเอ้ย
เดี๋ยวเขาทายกู
ใช่กู
สมูมันยอมออกกล่องเด้อพี่น้องเพิ่นยังอายกล่อง
อายอาย
มื้อนี้สะแววเด้อสิมาโซซีมือให้พี่น้องกิน อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยไก่สิค่ำ เวลาสามโมงบ่าย
เออสามโมง
จะกินตำบักหุ่งเพิ่นมาสิออกมาตำบักหุ่งสะแววเพิ่นว่าก็เลยมามาโลดแหละเพิ่นเอาบักหุ่งมาเองดอกของข่อยมีแต่อัน โคกกับสากกับปลาแดกแป้งนัว มักอันหุ่งสะแววเป็นคนเอามา เดี๋ยวมาเบิ่งมาซนกันเด้อพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดสะแววตำบักหุ่งให้กินมื้อนี้สิแซ่บอยู่บ่เนาะ ตักบักหุ่งแล้วๆเด้อพี่น้องนี่
หงตองหงกินยังไง
สะแววกำลังสิตำ ใส่พริกจักหน่วยแวว
ตากีโบไซ
ใส่ตามอายุ
ใส่ตามันอยู่เอง
ใส่มัน
จู
สิบกว่าหน่วยพี่น้อง
ตามพายุ
นี่สะแววจะมาตำให้กิน
งงได้ปะ
แสบ
เป็นนัวลงไปไปนี่
ตามันอยู่มันก็ได้เห็นไหม
จะหา
พอดีเลยเสีย
เอาจนจุด
โอ้เป็นห่วงถูก
เบิ้งพี่น้อง
ของบาบะ
ใส่
เบิ้งเบิ้งนัวพี่น้องโอ้ my god
แสบแน่นอน
แสบเป็นแสบไปเลย
น้ำตาล
มาก็ไม่หวานเนาะ
อืมมันหวานนัว
เออมันแสบ
สมสม
พอเลย
น้ำตาลลงไปแล้วแต่
เออพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะใส่อีก
แล้วแต่คนตามเด้อถ้าเป็นคนไทย
มันจะตีน้ำน้ำน้ำเดือด
สูตรสเวลด้วยนี่เวลาตำพริกใส่หมักอันหุงลงไปน้ำน้อยหนึ่ง
เอามาแต่มุนไว้
เออ ตอนนี้สเวลกำลังสิปรุงเด้อพี่น้องบวงบวงเฮ้ยระวังหย่อยใส่สูงเด้อเลยน้ำปลาแดก
น้ำเลยเนาะ
ปลาแดกพี่น้องปลาแดกลงไป
แดงมันนัวอยู่แล้ว
แล้วพอเอาใส่แล้วไปไปจังซั่น
ปลาแดกแล้ว
น้องหายน้องวะน้องให้
หมักนาวเฮาหมักนาวซื้อกันจะเสริม
มันแข็งแต่
<laughs>
ถึงย่างห้าพอแหละ
เพิ่นว่ามีน้ำอยู่เพิ่นว่า
มีอยู่ไปสิบ่มีแอวมันแข็งมันยังมาละสุกเลย
อันนี้เป็นสตูดิโอเขาเด้อพี่น้องมีแฮสองดางอยู่ทางหลังนะสตูดิโอสาวลาวคน อินดี้ มักนาวลงไปเลย
หางมันหอมเนาะบักนาวเนาะ
หอมผักกันน้ำอยากจักน้อยเด้อเฮ้ย
มันเป็นเขียวๆเปิดลงน้ำเด้อมันหอมนะมันมันยังดิบ
น้ำอยากน้ำอยากอึดแน่เพราะว่าเปลือกหนาเลย
มันยังทันละสุกมันสุกอีกจักหน่อยมื้ออื่นน่ะคือสิได้สุกๆ
แบวบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่
อืมบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วอยู่เฮือนน่ะล่ะบ่
เพื่อละล่ะ
ตกงาน
ตกงาน
ตกงานตะกี้เพิ่นเฮ็ดคือกันแล้วบัดนี้ปิดบ่เฮ้ยหรือว่าจั่งใด
ก็บ่ถึงขั้นว่าปิดเดี๋ยวเขาก็เอานี่เอาคนออกยังไงนะ
เออ
แบบโรงงานมันไปบ่อยากรอดได้เด้
มักเลนลงไปเด้อบัดนี้พี่น้อง
หมายถึงพ่อเว้ย
พ่อกับพ่อ
มันก็พ่อนะ
ใส่คู่ไหม
ไม่ได้ใส่มันนี่แหละ
นี่พี่น้องเบิ่งสีเบิ่งสันอือหือ
แย่มาเฮาอยู่
เป็นตาเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง
ตา <laughs> เป็นตาเสียบอยู่บ่สิเคียบบ่จักบ่
ลงไปหาพอโลดลงไปหาพอโลดมันเป็นเนี่ยนะกูเอากูเอาเนี่ยเป็นเด็กคือกูนะนั่งอยู่ซื่อดีกว่าอันเพียงกดคืออยากไปเป็นแท้
ชิมเบิ่งค่ะ
กินใจบ่ฮู้ลูกเจ้า
เด้ในกระตะในกระโต๊ะ
แต่หุงแล้วเนี่ยบ่
นี่สินี่มันจะกิน
หุงลงไปบัดนี้
เต็มเลย
คอยทากินตามหูเจ้าวัดอ้อแอไปพูดด้วยที่ไงกูอุ้มไปตลอด
ก็ให้ไปหาพ่อแล้วแหละ
อุ้มยางไปกับบ่ไหวมันบ่ไป
หยวกบัดนี้พี่น้องเอ้ยสีสันน่ารับประทานมาก
เคี้ยวพื้น
<laughs>
บุกเวนบางเพชรอะเนาะ บางเพชรแดงเด้
แม่นขั้นขั้นเฮาใส่ของพริกหาวมันอยากแดงอยู่ได้เฮ้ย
อืม มาเพชรแดง
สโบ รอซิมนะเธอ
แซ่บ
ชอบกินอย่างเดียว
สโบนั่นพี่น้องเอ้ย
อีโบมันอีโบว่าให้กูตามมันแสบดังเดียวนะมันมา
อืม
หากินอย่างเดียว
สโบก็น้องเพิ่นน่ะมีแต่บ่อยากเข้ากล้องเลยเลยย่านแต่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเนาะ
อืมเพื่อนคุณมีบ่นะ
ฮะ บอมาแต่เฮียน
บางคงมาแต่บันสอกเนาะเฮ้ยแข็งๆก้อยก้อยก้อยอยู่
อืมมาแต่เฮียนเนี่ย
ตามบ่แซ่บ ท่านบางฮงบันย่างแล้วมันแซ่บโลดพี่น้องนุ่มๆนุ่มๆกรอบๆ
ไปตลไปตลาดซื้อมา ตาใส่เย็น
ไม่รู้จะตำหูเฮอไปที่ช่อง
แววซีซีมเด้อวันนี้พี่น้อง
เงินจิ้มร้ายกันเหรอเนี่ย
<laughs> โบซีมจากกัว
กินเดียว
ข้าวเพียงข้าวเพียง
จางวะ
ข้าวค่ะ
จางปลาแดก
อืมเพชร
โบเพชรจับ
อืม
พี่แม่ซีม
เทศลายมาจ้า
แม่ซีมให้เบิ่งแหน่ พี่ เป็นน่ะ
แปลกแล้วไม่อยากย่างนะ
จาง
จางใส่เกลือในตีหน่อยหนึ่ง นัวแล้วยังจางก็เลยเติมปลาแดกเนาะลงไปพี่น้อง
ว้าว
ตอนนี้ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เออนี่ไม่ได้
มากินน้ำกันเด้อวันนี้พี่น้องตำแล้วแหละ สีมือสะแววคนงามเด้อวันนี้นะบ่แม่นสีมือสะนาม พี่พี่น้องเบิ่งอยู่ห่ะ เด้อแววแน่มันกล่องอยู่
อย่า อยากได้มาซิวขึ้นนี่วะ
<laughs>
ซิวขึ้นหนาเลย
เขาไม่เห็นหนังตรงนี้
นี่พี่น้อง เสียดายครับว่ามีกุ้งเนาะกุ้งมันแพง <laughs> ถือเลขก็จะกินอันตามกุ้งนะตอนนี้เขากินตามหงไปก่อน
เกิดว่าเกิดอุปกรณ์
ยูโบไปกินเด็กนั่นก็จะเป็นเด็ก
มามานั่งอยู่นะ
แม่
เขาสิกินแต่ตำหมักหุ่งกับเขาวกับผัก ตำกุ้งก็อยากกินอยู่หักแพงกุ้ง
มาลูกลูก
<laughs> บ่มีปัญญาซื้อ
มามาลงมาลงมา
พอแต่อัน กินตำหมักหุ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลงมา
มาเด้อพี่น้อง
เย็บคนแต่ว่าในกวด
หดก็
มาเด้อพี่น้องวันนี้
ที่จะบ่อยากเพชรไหมวะ
ไม่อมก็
กินน้ำกันแซ่บๆเด้อวันนี้เด้อ
เนาะ
เพียงเพี้ยนหาวเพชรนะ
อืมถ้ามาเพชรมันก็จะเพชรอะ
เพี้ยนหาวได้ก็ต่อ
มีก็ว่า
ขึ้นบ่เขา
จะกินตามกุ้งหนนะเนาะ หักอันกุ้งหาโลนึงเจ็ดสิบพันเด้
งกยังบ่มีบ่กล้ากิน
งบบ่มีงบตา ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงกุ้งหนึ่งโลคือสิดี ส่วนแสดงมาตามกุ้งให้ชูพี่น้องกิน
ตามกินชุด
ตามส่วน
ถ้าอัน
คือว่ากะบ่ได้เฮ็ดเลย
อืม
ลวกๆหน่อยนึงเนาะ
อืมจะแซ่บ
โลนโลนหกสิบห้าพัน
ไม่อมก็
คือว่าโอ้
ให้อุ้มหายได้เลย
แจ่ว่าซาจำปา
แซ่บ
เอาบ่ไอแกนมันมัน
นัวนัว
ไอแกนมันมัน ที่ไปเลย
ดิโอดิโอน้องสะโบนะ อยากกินนม
นุ่มแต่มัน
แซ่บแซ่บถ้าอยากกินข้าวกินเด้อ
มากินข้าวมาสาวให้มันคน ถ้าไม่ได้
กินก่อน สู้เองกูจังกินก็ได้
มาน มานลังบันได
มาเริ่มก็สร้าง
คอยเขาไปว่าเดียวเบิร์ดเดอร์สิบอกให้ถ้าคอยเขาไปกิน
เอาขาบ่เนี่ย
ผักค้าผักกระเฉดผักกินกับก็มีผักกระเฉด
โอ้ยแต่เนี่ยขาตัวเอง
อ่านได้มีหัวเลย
สองคนนี่มีน้องนี่
โดยโดยไม่อมให้หรอก
เอาเอามาเยี่ยมบาน
สะโบก็มีน้องซอจำปาก็มีน้อง ดองก็อยากโซแน่แหละ บ่คือคนบ่มีน้องคือเฮาคือสะแววแหละ
มีแต่ลานเนาะ
อืมมีแต่ลูกมีแต่หลานบ่มีน้อง
ช่วยเห็นจะได้อยู่นะมา
เด้
พอคนจุอะจุอะได้หน่อย เนี่ยมาหนา
เพชรอยู่บ่เพียง บ่เพชรซ้ำ
พอดีกิน ถ้าสำหรับข่อยพอดีกินเล็กหน่อยสิ
มาเด้อพี่น้องสิกินก็จักสามคำกินบ่หลายดอกยันเจ็บท้อง
อม
มึงแม่จะอมหาย
ผักกระเฉดพี่น้อง
เลือดแตกเลยห่าง
จก
ซุปหน่อไม้เนาะ มากระทิ้นเนี่ยนะคะปลากระแสแซ่บไหม
กระดกเป็ดอ่อน สุกใหม่
เออเริ่มก่อน
อืมผักกระเฉดจะคมเนาะ อยากผ่าแล้วเนี่ย
มันมันแก่เลย
อืม
โดยโดยโดยไม่อมหาย
แต่คำกล่องนะ
ดูดี น้ำคายไป
เชีย เพียงลูกเพียงนะ
ไม่ได้ นะฮะ เออถึงเจ้าถึงเจ้า
ฟังคากันจนเดียวเลย
แย่บุน่าเอาอะ
เออกินแล้วกันจังทาเมื่อ
อยากพี่น้อง
มาใส่หน่อยจ้ะ
ซื้อเอา
เราเก็บขายหมดเลยค่ะ
สองพัน
เน่าเว้ยนี่น่ะ
หาหกหน่วยปูน่ากินได้เก่งนะปูน่านะ กินได้เพชรก็ได้พวก
เรื่องแตก มันไม่ได้
<laughs> เก่งคือแม่
มาเมื่อปะจ๊ะปะ นี่ดอก
น้องลีโอให้พี่น้องเลย ลีโอ
เอาแต่ใจแท้
อย่าหายลูก แม่มาหลินหนึ่ง
เป็นแม่เอื้อย
เอื่อยว่าเพชร <laughs> เอื่อยพาน้องมาหลิน แซ่บพี่น้องมาดิ เบิร์ดมึงเนี่ย มื้อหน้าจะตำกุ้งสดเนาะ ถ้าแม่นมีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ซื้อกุ้งให้กินเดี๋ยวสิส่วนเพิ่นมาตำสู่สู่กินอีก แซ่บไปดีพี่น้อง
ไปว่าเมื่อกับเมื่อกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
ไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายคุณน้าบ๊ายบายไหมล่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง
พาเพชรอยู่นะ